สวัสดีครับผม นี่จะไปยามแย่เนาะ
แค่เขาจับออกก่อน แนวก่อนจักหน่อย เอาน้ำอีก
อ่ะ
เอาไว้ ยังไม่ได้มัดมาเลยพวกนี้
มัดแล้วมัดไว้นี่จะ
พี่ปลาตองตัวนี้คือปลาวะ คือระเบิดเดียว
นี่นะนี่
นี่พ่อนี่นี่ นี่
เอานั่งได้เลย
ทั้งนี้เด็
แย่ตัวนั้นก้อนนี้ก็เป็น เรื่องกำลังฟางโม่
เออ
นี่นี่พอได้ส่วนมาแล้วนี่เดี๋ยวแค่ก่อน
ผูกเบ็ดจะแก้ง่ายได้กว่า ผูกยักจึกๆเลยว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ย่ำแล้วก็น้ำเนี่ย
ญาติมันเจ็บ
แท้ละแท้
โอเลี้ยงกันดิ
แค่น้ำมันเลย
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยว
โอ้
เจ้าเฮือเข้ามาเนาะแล้วก็ดาวเฮือเข้าหาน่ะ
อ่ะ
ถอกหรือกับพวกนี้
เดี๋ยวเฮือเข้ามาก่อน เดี๋ยว
เห็นเลยปลานินทับเลย
ทับแล้วเอา
สักไปนั่งลงไป
งามอยู่ปลาเป็นตัวใหญ่
เที่ยวไปเห็นกันนี่ โอ้ เดี๋ยวหน่อยจะกี่โทษถามแล้วไปจากย่ำมืดแล้วบาทเนี่ย เอาของมาอยู่บนอื่นเนาะเอาเนี่ยมันซักแต่กิดินมา เนี่ยซักแต่กิดินป้าเมี่ยม มาหามันคือว่านี่นะ ไปเสียวะตีนเขี่ยบาทเดียวเท่านั้นว่าตับจะจับเลย
เห็นไว้
โอ้
ก็บอก
นั่งลงก็หม่องดึงหูขาดบาดตายวะ
ปลาขี้เหี้ยขี้เหี้ยรีบบอกเพื่อนอ่ะ
ยิ้มแล้วปวดนะ
เราจะได้เอาแข้วกัดดึงออกนะ
เหี้ยเลยเออ
เสียงดังพวดพวด
ปูปลา
ผมชื่อไม่ได้ละ
ปวดอะ
ปลาขี้เหี้ย
จับไปก้อย
มาได้แล้วนะ อยากจะได้อยากจะนี้
มีแต่ปลานิลบ่หรอก
ง่ายแล้วมันหลายคน
เนาะ
ซอยกันไล่
ดึงเลยมันไล่เขาไล่เขาไล่
ซอยกันไล่เมื่อนี่
แล้วมันกว้างเนี่ยแม่นทางบนมันกว้างแน่นั่นเอายามสองคนมันง่ายอยู่ดึงมันเข่ง
อันนี้มันยังง่ายอยู่มันยามยังง่ายเลยอยู่ข้างน้ำเสือทับไปเลย
ย่างมาเราสองบาทป้าอย่างนี้เป็นอย่างนี้
นี่พี่แล้ว แก่ว่าพี่เลยเนาะ
อย่างนี้เป็นอย่างนี้ป้าดิ โอ้ย จับหักครับ
โอ้ น้อยปลาหลุดเลยฮะ
เอาเรือกันเรือกิน
โอ้ย
เรือขับเรือ
โอ้สูสีกันอยู่
ยานบุญ เมื่อยแล้ว
โอ้เหนื่อยเหรอเจ็บเอว
อยู่ทะเลแบบนี้
แบบ แบบเดียวกับอวนล้อม ใส่ปลาใส่ปลาปลาลังเกยนะ
วันด
เออ เฮ็ด
เฮ็ดโซ่ เดี๋ยวจับให้เรือ
ำเรือมันกับหัวมันออกชนย่อนชน กันคืน ชนกับพัง
เด้อ ทำเงี้ยงปลากูได้
เลี้ยงปลา
ค่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวจะ
อยู่แล้ว
โอ้
เอาดึงน้องน้ำดีกว่านะเออ
ปลาข้อออกนะครับข้างหลังเอาเห็ดมันจะไปฮักข้อไปจากกักไป
ไปเปื่อย
เอามาทิ่มมาพี่อีกปลาคอฮะ
บาทเดียวเลยนะฮะ
เด้ปลาเสือใกล้พวกหลายเลย
เบิก
เอากว่า
เอาเนี่ย